พี่เข้ามาส่งพริก น้ำพริก ปลาส้มจะปลาส้ม เดี๋ยว ทำส้มตำต่อจ้ะ ปืน ตายย้อน ผงชูรส อะไรคะลูก อะไร เยี่ยมมา cooking ก่อน แป๊บนึง ครับ Yeah, Mama help you. Wait. Coming. โอ้ย อะไร อาเธอร์อาเธอร์ wait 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 wait. ถ้า cannot play ก็ไม่ต้อง play เหรอลูกฮะ มาม่าบอกว่าให้ไปให้ daddy help you outside นั่นไปไป play outside ไป baby จะได้ไม่กวน you ไป Here right โอ้ย ไป play outside ไหม โอเคไป <coughs> เออป่า มาม่าไก่ไหม้แล้วลูก เอามาเร็วๆ จะไปไหม เอา take your shoe แล้วก็ไป ไก่มาม่าไหม้แล้วเนี่ย ทอดไก่จ้า หอมมากจ้ะน้ำปลา เกือบไหม้ลูกกวนเมื่อกี้ลูกกวนเมื่อกี้เกือบไหม้ ค่ะ ไปให้ Daddy help ไปมาม่า cooking ก่อน Daddy help สิไป
Mommy.
ไม่ cry don't have to cry ไปให้ Daddy help ไป มาม่า cook ก่อนไป ไปเร็ว
Grandad's got something for you. Grandad's got something.
Look what can I get something?
Want to see what Grandad's got? Come on. See what Grandad's got one.
ขอบคุณครับด้วยนะ พอ กินอีกส้มตำกินอีกวันนี้กินอีก มีดข่อยขึ้นมาหน่อย เกือบไหม้เมื่อกี้ไก่ อร่อยมากแต่ว่า มีดก็เฮี้ยนเหียน ครับผม โอ้ you can buy ice cream. Yeah? You can buy ice cream for mommy too? Wow. I know it's you, but you're not gonna buy ice cream for mommy? Do you? Okay. Thank you. How many you want to buy for mommy?
Two.
Two? Wow. Can I have three?
Get two ice cream.
Mom, bye.
It's alright. Make you fry later. Okay? ปลาร้าจ้ะเมื่อวานหมด วันนี้ใส่ วันนี้ สลองขวดใหม่ โอ้กระเด็นเข้าหน้าคอย ใส่เยอะไม่ได้ เปลือง หุงจ้ะ ลูกอย่าไปอยู่ใกล้น้ำมัน DJ is hot there เจลูก โจขอโทษค่ะ sorry
Mom.
ไปให้ daddy help ไป
Noise. Mom, noise.
เอาเหรอ โอเค
Okay.
โอ้ยอาเธอร์เลิกขึ้นไปทำอะไร เอาอันนี้มา give you here อยู่นี่ค่ะลูกดูดูโย่
Mom, I'm going to her house. And to her house.
Wait.
Mom.
Come to sit down then. Take off your shoe. Thank you. Oh. Calm down. Yeah. มาโอ้ย This one. Right. Sit nice. Don't give that to baby, right? Baby cannot eat them. Okay? No give to baby. Yes?
เดี๋ยวจะเอาไก่ไปให้พ่อปู่ชิมด้วย <laughs> มาจ้ามาจ้า หิวเลยดึกๆเพราะตอนนี้กี่โมง 4 ทุ่มครึ่ง ที่ไทย 4 ทุ่มครึ่ง โอ้ยแมลงวันเข้ามาได้กินปลา จะทำกับข้าวตอนนี้ไม่ได้ ทางนี้ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกินนี่พี่ ส้มตำเลยจ้ะ แบบ มันแซ่บเหรอ แซ่บแซ่บ เฮ้ยมันนี่แซ่บก็มาว่านี่ ขนาดวันนี้รีบครับผม
And my photo.
Drink water กันค่ะ
My pizza.
เจ้าคือวุ่นวายแท้เจ้าอ่ะ เก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ กินในครกมันคลำไหมอ่ะ ครับ อร่อยมากเลย อ้าวแตงหาย ส้มตำยั่วๆจ้ะ เมื่อวานก็ตำวันนี้ก็ตำกินไม่เบื่อจริงๆนะส้มตำเนี่ย โอ้ยแซ่บหรือว่าเราหิวข้าวอะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อกินตำส้มตำ วันไหนเราไปบ้านพี่ชอนกันดี พี่ชอนเพิ่งมาเมื่อกี้ เอาน้ำพริกมาให้ ไก่ทอดจ้ะ <coughs> มันอร่อย กินทอดกระดูกพี่น้อง ครับ กินผู้เดียว กินกันกี่คนกินคนเดียวจ้ะ บ่แซ่บดอกกินผู้เดียว ต้องแย่งกันกิน อร่อยมาก จับ ยำยำ กินก้อนสามี โย กระเด็นใส่ข่อยแล้ว <laughs> ใจเย็นพี่กับแกล้มหมดแล้ว เด็กๆอยู่นี่ค่ะ นั่งแคะขี้มูกอยู่
No.
อาเธอร์ โอเคครับ อาเธอร์มาม่าสิอาเธอร์ อาเธอร์สวัสดีครับไปยังคะสวัสดีครับกันเลย ครับหล่อๆเร็ว เธอ ไม่อะ สนใจการ์ตูน <laughs> เด็กน้อยสนใจการ์ตูน เสร็จแล้วจ้ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลา ของโปรดสามี เมื่อ อันตักก็น้อยน้อย พ่อปู่อยู่พอดีเลยสงสัยจะได้กินกับลูก เมียกินก่อน อร่อย ร้อนด้วย ให้ฟังเสียงเคี้ยวกระดูก กินหอดกระดูก ใจเย็นพี่กับแก้มผมหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเสิร์ฟสามีก่อนนะคะ เราจะแบ่งให้ลูก Darling, you eat เลยไหม You want eat now or?
No, I'll just wait in there.
Are you going to get dinner?
Aye, I think the show's starting at 5:30, so. Aye.
That try it.
Aye, try one of them.
Was it 6 o'clock kick-off then?
I'm not sure.
Hot
What's that?
chicken. Hot,
Oh, chicken wings.
hot, right? Hot.
Mm. Look at them. Mm.
Yum.
You make them yourself?
Hi.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm. Oh, lovely.
One more. <laughs>
I'm going to get your dinner, pal.
Yeah, your dinner, sir. Your dinner. Chicken, Mama fried chicken for you. You have to. เดี๋ยว มันจะไม่ฮอตนะ You want to eat outside with that ไหม
It's alright. It's alright. Right, I'll be back then.
อะไร กินเลยไหม Eat outside เลย
Aye.
อะไร
It's okay, Arthur.
Can you help
That is it. What's that, buddy? Watch, watch, stop, stop, stop.
DJ calm down.
That's that shoe. You going in, DJ? You going in?
โอ้ย someone hungry here
There you go, bud.
Here.
What's up, pal? Right, I'm going to make Grandad a Hold on.
อ่ะมา อ่ะแฮม อ่ะแฮมแฮมฮึบอ่ะเอาลูกอ่ะอ่ะเชิญเอาดูเปิดไหม
Yeah.
ครับ ครับ yummy แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
Yeah.
Bye, Daddy.
It's okay, it's going to fly outside. It's okay.
เฮ้ยเสียงสุดสาดสุดสาดว่าแม่นยังเด้อจ้าเพชรเอาข้าวเหนียวเสิร์ฟให้สามีก่อนนะจ๊ะลูกเล่าตัวกินข้าวเหนียว
You come on
Daddy! Dad!
ดีเจเอาอะไรคะลูก What you want? What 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 what? เด็กๆก็หิว ข้าวเหนียวหุงไว้เมื่อวานนะจ๊ะ ของสามี กินซ้ำนี่แหละอย่ากินหลายเปลือง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ Live นี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ ไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย แซ่บแซ่บละ ครับนะคะ